สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siries Diary Healthy 40 วันนี้สิมีวิตามินที่อยากจะแนะนำมากๆเลยสำหรับผู้หญิงที่กำลังจะเข้าวัยทองนะ อันนี้ขอเน้นเฉพาะผู้หญิงนะคะ เพราะว่าเป็นวิตามินที่ผู้หญิงหลายๆคน need มากๆเลย สิ่งนั้นก็คือตัวนี้ค่ะ มันคือ Evening Primrose Oil นะคะ เป็นแคปซูล 1,000 มิลลิกรัมนะคะ เดี๋ยวสีจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นแคปซูลแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นสีทานทุกวันแค่วันละเม็ดนะคะ ไม่ได้ทานเยอะ ทาน3ครั้งต่อวันพร้อมกับอาหารนะคะ แต่ว่าสีจะทานแค่ ตอนเช้าพร้อมกับอาหารเช้านะ สลับกันกับวิตามินซีนะคะ เป็นวันเว้นวันนะคะ ก็จะทานตัวนี้ทำไมตัวนี้สิอยากจะแนะนำมากๆให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในวัยประมาณ 30 อัพ แล้วก็กำลังอยู่ในวัย 40 ขึ้นไปที่กำลังจะเข้าสู่วัยทองนะ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะให้ประโยชน์นะ จริงๆแล้วตัวนี้มันเบสิกมากเลยก็คือช่วยบำรุงผิวพรรณช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสผิวเนียนนุ่ม แต่ว่าข้อดีของตัวนี้ก็คือในเรื่องของวิตามินตัวนี้สามารถคืนความยืดหยุ่นให้กับผิวด้วยนะ ก็คือช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตัววิตามินตัวนี้จะไปเลี้ยงเซลล์ผิวต่างๆของเราอ่ะให้แข็งแรงขึ้น สร้างความยืดหยุ่นให้กับผิวของเราได้มากขึ้นนะ หัวใจสำคัญของวิตามินตัวนี้นะที่สิมีความชอบแล้วก็เลือกที่จะทานตัวนี้ก็เพราะว่ามันช่วยชะลอวัยทองนะช่วยชะลออาการวัยทองทั้งหมดทั้งปวงที่มันกำลังจะคลืบคลานเข้ามาในชีวิตของสิริในอีกไม่กี่ปี ข้างหน้านี้นะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันยังช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการวัยทอง โดยเฉพาะใครก็ตามที่เข้าสู่วัยทองแล้วนะ มันจะมีอาการแปรปรวน ร้อนๆหนาวๆอะไรพวกนี้อาการต่างๆเหล่านี้การทานวิตามินตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครผู้หญิงคนไหนนะ เวลาเป็นประจำเดือนแล้วจะมีอาการปวดท้องนะ ปวดท้องเมนหรือว่าเป็นเจ็บหน้าอกหรือคัดหน้าอกอะไรพวกนี้ วิตามินตัวนี้จะมีกรดแกรมมาไลโนเลนิก สารตัวนี้จะถูกนำไปบรรเทาอาการเจ็บปวดทั้งหมดของอาการที่เกิดจากการปวดประจำเดือนนะ เป็นวิตามินอีกวิตามินหนึ่งที่แนะนำให้ผู้หญิงที่ค่อนข้างจะมีวันนั้นของเดือนอาการหนักนะ ตัวนี้ก็สามารถทานได้ แล้วก็ถ้าใครที่เป็น1อยู่ในวัยทอง แล้วก็2คือเป็นคนที่มีอาการปวดประจำเดือนอยู่บ่อยๆเนี่ยหรือว่ามีเยื่อมดลูกค่อยดีอย่างเงี้ยตัวนี้สามารถแนะนำให้ทานได้เป็นแบบ เช้ากลางวันเย็นได้เลยนะคะ3เวลาหลังอาหาร แต่ว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่แบบไม่ได้มีอะไรเลย แต่ว่าแค่ต้องการจะพยายามชะลอความวัยทองของตัวเองก็สามารถเลือกทานแบบสีได้คือวันละแคปซูลก็พอนะคะ คือเลือกเอาว่าจะเช้าหรือว่าจะเย็น ซื้อมาในราคา300กว่าบาทนะคะ มีทั้งหมดประมาณ100แคปซูลนะคะ ทานพร้อมกันกับอาหาร ก็เป็นอีกหนึ่งวิตามินที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองทาน โดยเฉพาะคนที่กำลังเข้าสู่วัยทองเหมือนสินะ ก็มันก็จะสามารถช่วยชะลอวัยทอง แล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณของเรามันเปล่งปลั่งสดใสมากขึ้น แล้วก็มีผิวพรรณสวยสุขภาพดีนะ เป็นอีก หนึ่งวิตามินที่ผู้หญิงอายุ 40 ปีควรเลือกมาใช้จ้ะ อันนี้ก็เป็น Healthy 40 กับ Siries Diary วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ